ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YSM Thailand นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะครับต่อจาก คลิปเมื่อกี้นะครับผมทำคลิปแยกนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ คลิปนี้เกี่ยวกับการแปลง step สี่ นะครับคลิปคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับอธิบายเกี่ยวกับ step สี่ นะครับว่าทำไมเขาถึงแปลง step สี่ ข้อแตกต่างยังไงนะครับคร่าวๆนะครับ คลิปนี้ผมมาสอนการแปลง step สี่ นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยคมชัดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า แบตอ่อนนะครับแบตไม่มีนะครับแล้วก็ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่อื่นนะครับก็ขี้เกียจไปเอานะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับผมก็ทำคลิปแบบง่ายๆนะครับอย่างน้อยก็ให้เพื่อนๆได้เอา ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับการแปลง step สี่ นะครับมี กี่วิธีนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับ วิธีแรกนะครับวิธีที่ประหยัดที่สุดเลยนะครับประหยัด ก็คือการแปลง step สี่ เนี่ย ใช้จานไฟเดิมนะครับถ้าเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จานไฟเดิม หนึ่งร้อยสิบก็จานไฟเดิมนะครับจานไฟเดิมเราเปลี่ยนแค่กล่องครับจานไฟเดิมทำยังไงจานไฟเดิมหลักๆเลยที่เขานิยมกันทำและก็ผมเองทำ สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการ ทำแท็บใหม่ครับ ก็คือทำแท็บ หรือติ่งเนี่ย สามติ่งแล้วก็เอาออกสามติ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่ง เสาะร่องริมนะครับเสาะร่องริมใหม่ นะครับก็คือย้ายองศานะครับเพราะว่าที่ข้อแตกข้อแตกต่างของมันนะครับ step สามกับ step สี่ก็คือติ่งตัวเนี้ย มันอยู่ องศาไม่เหมือนกันนะครับ มันแตกต่างสามอง สามองศานะครับก็คือมันมันอยู่ไม่เหมือนกันครับ มันอยู่คนละองศากันนะครับ นะครับสังเกตง่ายๆเลยครับ step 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 สี่เนี่ยติ่งตรงเนี้ยมันจะอยู่ เนี่ย มันอยู่เนี่ยเนี่ย ร่องริมเนี่ย มันจะอยู่ติ่งแรกเลยนะครับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ยคร่าวๆนะครับ กับเกือบ นะครับ กับเกือบติ่งแรกเลยนะครับแต่ step สามเนี่ย step สามอ่ะติ่งตรงเนี้ยมันจะอยู่เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย มันจะมีหนึ่งสองสามเนี่ยติ่งเท่าเดิมเท่ากันครับ แต่ติ่งแรกนะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับประมาณนั้นครับ เปลี่ยนองศาใหม่นะครับแค่นั้นเอง ก็สองวิธีที่ผมแนะนำนะครับก็คือที่เขาใช้กันนะครับ ทำแท็บใหม่หรือย้ายองศาตรงเนี้ย แต่ ที่เขาไม่ใช่เขานะครับผมที่ผมนิยมที่ผมใช้บ่อยก็คือ ทำแท็บนะครับเพราะว่าการต่อแท็บเนี่ยเราแค่ทำแท็บใหม่สามแท็บเท่านั้นเองสามติ่ง ติ่งอื่นยังยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่การเซาะร่องริมเนี่ยมันต้องเป๊ะนะครับถ้ามันผิดนิดเดียวก็คือมันจะผิดทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่การเซาะร่องริมเนี่ย เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับติ่งเลยนะครับติ่งอย่างเหมือนเดิม จานไฟไม่ต้องไปกึงไปอะไรเลย เราแค่เสาะร่องริมนะครับแต่ต้องเป๊ะ นะครับ ต้องเป๊ะ แต่การ ต่อแท็บเนี่ยเราต้องมาทำแท็บแต่เราไม่ต้องไปยุ่งกับ ติ่งตรงเนี้ย นะครับต้องต้องทำแท็บ ถ้าเราทำผิดนิดเดียว มันก็จะผิดที่ติ่งตัวนั้นนะครับมันไม่ได้ผิดจุดอื่นนะครับมันผิด สามแท็บนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับ ทำแท็บพอทำแท็บเสร็จ ต้องทำอะไรอีก ก็คือเปลี่ยนกล่องครับกล่องก็จะใช้กล่องสเต็ปซีนะครับ กล่องเนี่ยมันก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะครับ ถ้าเราจูนไม่เป็นจูนเองไม่ได้นะครับ ก็จะใช้ ถ้าเว็บร้อยยี่สิบห้าก็จะใช้ของปาวานเลยนะครับปาวาน เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็ได้นะครับแต่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เนี่ยมันจะคนละ feel กัน กับปาวานครับ แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ค่อยสนใจ ว่าจะเป็นปาวานหรือร้อยสิบหรือดีมหรือ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับเพราะว่ายังไงผมจะสร้างผมมี ก็คือทุกกล่อง ก็คือจะมีไฟ การจูนทุกกล่องเลยให้มันเป็นของไฟเลี้ยวบังลมครับ ส่วนตัวผมถ้าของปาวานผมก็ไม่ได้ใช้นะครับไฟของปาวานนะครับ ผมจะใช้อีกแบบหนึ่ง นะครับเพราะว่ากราฟผมจะไม่ได้ใช้กราฟเดิมเลยนะครับเพราะว่าผมจะสร้าง ให้มันใช้กับของร้อยถ้าไฟเลี้ยวบังลมก็จะเป็นกราฟของไฟเลี้ยวบังลมเลยนะครับ ผมจะสร้างใหม่เลยครับไม่ว่าจะเป็นกองร้อยสิบก็มีนะครับ ว่าผมจะจะใช้ แบบอื่นเลยนะครับแต่สำหรับใครที่จูนไม่ได้นะครับก็ใช้ของปาวานเลยนะครับมันจะง่ายกว่าครับเราไม่ต้องไปรีแมปก็ใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องไล่ นะครับก็ต้องทำเครื่องยนต์แล้วก็หัวฉีดให้มันพอดีนะครับต้องไล่เอานะครับ นะครับแต่ถ้าเราไปใช้ของร้อยสิบอะไรแบบนี้กล่องเดิมอ่ะมันไม่ค่อยขี่ได้นะครับต้องจูนใหม่ นะครับแต่ผมผมจะจูนใหม่จะใช้กราฟใหม่ทั้งหมดเลยผมจะสร้างใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ทำแค่สองอย่างนะครับ ต่อแท็บ นั่นก็คือทำแท็บหรือเสาะร่องริมกับเปลี่ยนกล่องนะครับสองอย่างนี้นะครับแปลงสเต็ปสีนะครับง่ายๆนะครับสเต็ปสี นะครับแบบ งบประหยัดนะครับ ถ้าผมที่ที่ผมรับนะครับก็ประมาณพันกว่าบาท พร้อมพร้อมกล่องมือสองนะครับจบ แค่นั้นเอง ประหยัดนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง แบบ ยังไงดี ดี แต่จะใช้งบเยอะหน่อย นั่นก็คือ เราไปใช้ เปลี่ยนมาใช้ จานไฟของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรือปาวานนะครับ สเต็ปเนี้ยมันจะใช้งบเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ ต้องเบิก เบิกหรือจะใช้มือสองก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ก็คือ จานไฟ มัดไฟ แล้วก็ฝาครอบจานไฟนะครับ สามอย่างนะครับ สามอย่าง นะครับ แต่เพื่อนๆต้อง นะครับ ต้อง เนี่ยสายตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนของไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ต้องกลับสายนะครับ เนี่ย ต้องสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราซื้อมาเสียบไม่ได้นะครับ มันใช้งานไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ตรงนะครับ ปลั๊กเหมือนกันแต่มันไม่ตรงนะครับ นะครับ ของปลาวาฬก็จะใช้ปลั๊กแบบนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ของตัวใหม่นะครับ ถ้าตัวใหม่ตัวปลั๊กที่มันเหมือนร้อยสิบอ่ะ ตัวนั้นอ่ะอย่าไปซื้อตัวนั้นอ่ะ เพราะว่าตัวนั้นอ่ะมันต้องมันต้อง มันใช้ได้แต่ต้องนั่นอ่ะ มันต้องแปลงปลั๊กด้วยมันก็จะ จุกจิกหน่อยยุ่งยากนะครับ ซื้อก็ซื้อมาราคาก็พอๆกันนะครับ ซื้อแบบนี้ดีกว่านะครับ ตัวเก่า นะครับ แค่สลับสายแค่นั้นเองนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ แบบเนี้ยแบบเราไม่ต้องไปให้โรงกลึงหรืออะไรมาทำให้นะครับ ไม่ต้องไปส่ง แล้วแค่แบบ นะครับ ถ้าทำเองนะครับ ก็สลับสาย แล้วก็เอาของปาวานหรือ เอ็ม เอส เอ็กซ์ มาใส่ได้เลยนะครับ มาใส่นะครับ แล้วก็ฝาครอบจานไฟนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็กล่อง จบนะครับ แต่ ถ้า อยากประหยัดหน่อย อยากใช้ ฝาครอบเดิม ของไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็นะครับซื้อบูท บูท นะครับ บูทแปลง จานไฟแล้วก็นะครับแยงแล้วก็หรือเจาะเจาะรูนี้ให้มันตรงกับของเวฟร้อยยี่สิบห้าเดิมๆนะครับ ให้มันตรงรูตัวนี้มันไม่ตรงนะครับ ให้มันตรงก็คือเซาะร่อง แล้วก็ ใส่บูทนะครับ เพื่อให้มันตรงนะครับ แล้วก็ขันแค่นั้นเอง มันก็จะประหยัดไม่ต้องซื้อฝาครอบจานไฟของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรือปาวานนะครับ แค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เหมือนกับการแปลง จานไฟนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีอีกนะครับ จะให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีกว่าอีก ก็นะครับ เปลี่ยนแผ่นชาร์จด้วยนะครับ ใช้แผ่นชาร์จของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรือปาวานนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ร้อยสิบ ร้อยสิบ ไอ ที่เป็น step สามจะแปลงเป็น step สี่นะครับ ก็คือต้องทำ tap หรือเสาะร่องนิ่ม อย่างเดียวนะครับ ถ้าอยาก เปลี่ยนจานไฟ เป็นของร้อยสิบ step สี่นะครับ ก็คือเพื่อนๆจะต้องนะครับทำ ข้อเหวี่ยงนะครับ เพราะว่า ข้อเหวี่ยงของร้อยสิบตัว step สามมันจะเล็กกว่านะครับ หรือแปลงเนี่ยแปลงจานไฟของ step สี่ก็ได้นะครับ แปลงก็คือต้องต้องแปลงตัวเนี้ยรูข้างใน ให้มันเล็กกว่าของเดิมนะครับ ก็คือ step สามมันจะเล็กกว่านะครับ แต่ทำ tap มันง่ายกว่านะครับ แล้วก็ฝาครอบจานไฟอ่ะมัดไฟก็ไม่เหมือนนะครับ ส่วนมากก็ทำ tap ง่ายสุดแล้วร้อยสิบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ การแปลงก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยที่ใช้ก็ ก็ประมาณเนี้ย ก็มีแค่สองอย่างนะครับ งบน้อยก็ ทำ tap จานไฟเดิมนะครับ ก็คือใช้จานไฟเดิม แค่เปลี่ยนกล่องนะครับ ก็จบนะครับ ที่ผมใช้อ่ะก็ไม่ค่อยมีปัญหาก็จบนะครับ จบ แต่ถ้ามีงบไปงบ เยอะหน่อยนะครับ แบบ มัดไฟ อะไรพวกเนี้ย มันก็ถูกกว่านะครับ ของปลาวาฬมันถูกกว่าของไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ใช้ยาวๆทนๆนะครับ ของเดิมอาจจะเสื่อมนะครับ ของของไฟเลี้ยวบังลมกลัวว่ามันจะเสื่อมอะไรแบบเนี้ย เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย แบบไม่ต้องไปแบบดัดแปลงอะไรเลย ก็คือใช้ของปาวานเลยนะครับปาวานหรือ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ซื้อมาใส่แค่นั้นจบ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร แต่ถ้างบน้อยก็แปลง มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมผมก็ เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน แค่นั้นเอง แต่มันอยู่ที่ว่าเราส่งหรือทำ นะครับ แท็บเนี่ย เราทำได้ ดีแค่ไหนนะครับแค่นั้นเอง ถ้าทำไม่ดีรถก็ไม่ดีนะครับ ไม่จบ ก็ประมาณนั้นนะครับ หรือสำหรับใครที่แบบไม่รู้ว่าจะส่งแปลงที่ไหนดีจานไฟเดิมก็ส่งมาให้ผมทำได้นะครับ หลักหลักร้อยนะครับ ราคาหลักร้อยโซนส่งจานไฟเดิมมาทำนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ